สวัสดีครับวันนี้พบกับผม SarA9 อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นตัวละคร Minsitthar นะครับในตำแหน่งของ EXP Lane นั่นเองนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะครับก็จะบอกตัวละครที่สามารถแก้ทาง Minsitthar ได้นะครับแล้วก็ไอเทมที่ไว้ป้องกัน Minsitthar นะแล้วก็อย่างที่ผมได้ย้ำไปทุกคลิปนะครับว่าอาจจะมีตัวละครที่สามารถแก้ทาง Minsitthar ได้มากกว่านี้นะแต่ผมก็ไม่ได้ยกมาพูดทั้งหมดนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราไปดูเลยดีกว่านะครับผมตัวละครที่สามารถแก้ทาง Minsitthar ได้นะครับผมตัวละครตัวแรกนะครับผมนั่นคือดิกกี้นะก็ตอนที่ Minsitthar ulti นะครับดิกกี้ก็กดล้างได้เลยนะก็ต้องบอกว่าเป็นตัวละครที่ Minsitthar ไม่ค่อยชอบนะครับผมเพราะว่าทำให้ ulti ของ Minsitthar เนี่ยค่อนข้างที่จะเปล่าประโยชน์เลยนะตัวละครต่อมานะครับผมนั่นก็คืออาไคนะก็เพราะอาไคเนี่ยสามารถ ulti ปั่น Minsitthar ออกไปได้นะก็คือถ้า Minsitthar ulti มาอาไคก็ปั่นออกวง Minsitthar ทันทีนะครับผมก็บอกเลยว่าแทบจะไม่ได้เล่นต่อนะก็คือการ ulti ทิ้งไว้อย่างนั้นนะครับส่วนตัวเรานี่ก็คือไปแล้วนะครับโดนปั่นทิ้งไปแล้วนะก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทาง Minsitthar ได้นะครับแล้วต่อมานะครับนั่นก็คือไอเทมที่ไว้ป้องกัน Minsitthar นะครับผมไอเทมชิ้นแรกนะครับวายุพิภพสะเก็ดดาวมฤตยูก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทาง Minsitthar ได้แล้วก็ไอเทมที่ไว้ป้องกัน Minsitthar นะครับเราไปดูใน gameplay กันเลยดีกว่านะครับผมและอย่าลืมร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมเติมเกม Mobile Legends ราคาถูก คุ้มๆ เติมปุ๊บเข้าปั๊บ เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลด มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำและบัตรกำนัลและบัตรเติมเกมต่างๆ ให้เลือกเติมมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูกคุ้มๆ บริการไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น โอเคครับ แล้วตอนนี้มันอยู่ในเกมกันแล้วนะครับผม ก็ต้องบอกว่า Minsitthar build นี้นะที่ผมเอามาเล่นก็จะเป็น build damage ล้วนนะ จริงๆคือถามว่าแนะนำ build damage ล้วนไหมจริงๆก็ไม่ได้แนะนำขนาดนั้นนะครับแต่ด้วยความที่ตอนนี้ทีมผมนะครับมีบาลาดกับไทเกียวนะเราก็พอที่จะเป็น damage ล้วนได้นะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะขาดเรื่อง damage นะครับ
我の死など些細なことだ。
แต่ถ้าตี้เราแบบไม่ได้มีแท้งเยอะขนาดนั้น หรือว่าป่าเราเป็นป่า damage อยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็ไม่จำเป็นที่ต้องออก full damage นะออกเป็นแบบ fighter ครับกึ่งแท้งนะครับผมเพราะว่าตัว Minsitthar เนี่ยสำคัญของเขาเลยนะครับผมนั่นก็คือ ulti นะ
何人たりとも我を止められぬ。
ต้นเกมเราก็พยายามอย่าไปสู้กับใครมากนะครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเราจะตายมาต้นเกมเสียเยอะนะ ขอล้าหน่อย แต่ต้องบอกว่า Minsitthar full damage นี่คือ damage แรงเวอร์จัดนะครับ ถ้าเล่นเป็นแนวดักนะอันนี้คือค่อนข้างโหดเลยนะครับแต่ถ้าแบบเป็นแนวแบบว่าเดินไล่อย่างนี้ไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่นะเพราะว่า พี่แกมี skill หนึ่ง hook ได้ก็จริงครับแต่มันก็ไม่ได้ hook เร็วเหมือนฟรังโก้ที่แบบ hook ปุ๊บแล้วติดเลยนะ มันต้องรอสักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วดึงกลับมานะ และเลนล่างเจ็บจัดครับ แต่ไม่ไรเรามีมอสโคบครับเล่น late game สบายนะแต่ต้นเกมก็อาจจะเบาๆหน่อยนะ
侵略者全員死んだぞ。
ทำไมออโรร่าเขาเดินแปลกๆครับ creep กลางเขายังไม่เคลียร์เลยนะ เต่าใกล้เกิดครับ
行くぞ。
เราก็รีบเร่งเวล4นะ โอเคครับไม่อยู่ ถ้าอยู่ก็อาจจะอยู่มุมอื่น
王には正義の心と愛する心が必要だ。
แล้วมอสโคบโดนยัด รอดไหมนะเพื่อน ไปเราเวล4แล้ว ไม่ให้นะคีย์ตัวเนี้ย
我が王国の太陽が
ไปครับเดี๋ยวเราไปตีเต่ากันนะ
永遠に輝き続けんことを。
โอเคครับมาหมด อันตีเลยครับ ต้องได้แล้วเพื่อนสักตัวหนึ่งแล้วดึงไม่โดนไง ไปครับฟิกเลยนะเราเอาสุดครับ
素晴らしい品だ。
ถอยไหมเพื่อน เพราะว่าเดี๋ยวฮายาเขากลับมานะ เวลาฮายาเข้ามาแล้วไง รอดไหมยื้อให้แล้วและอันติไม่น่ารอดครับ
侵略者たちを後悔させてやるぞ。
เดี๋ยวต้องกลับบ้านก่อนรอบหนึ่งนะครับเพราะว่ามานาใกล้หมดแล้วนะ ออดใกล้ตายครับ กลาง3ตัวครับแล้วออร่าเราไม่ขึ้นมากลางเลยนะ ตานี้แปลกๆหรือเปล่า
我が国と共に生きる。
โอ้โหเรียบร้อยออร่าแตก โดน3คนเน้นๆ ฮายานี่คืออิ่มๆนะครับตัง
困難が立ちはだかる。この槍は鋭く。
บอกเลยว่าน่าจะเกิดนะครับฮายา โอเคครับอาร์ลอสเขาไปเคลียร์กลางครับ
王には正義の心と愛する心が必要だ。
แต่ยังดีนะที่เขาไม่ได้มาตีป้อมกลางเรานะครับ
我が国と共に生きる。
ทางที่เมจเราก็ไม่ได้อยู่กลางด้วยนะ คือติดเลนล่างเลยนะครับ <laughs> มอสเราต้องมากลางแทนนะครับ แปลกดีครับ เต่าเกิดอาคายอยู่กับเรานะ โอเคยังไม่มีการตีเต่านะครับสำหรับปาร์ตี้เรานะ
An ally has been slain.
ไอเกียวเราแตกไปนะ
Initiate retreat.
共に突撃せよ。
อาคายเขาเจ็บครับ
Initiate retreat. The enemy has slain the turtle.
พยายามรีบเอาเต่าเลยเพราะว่าบาลาเราก็ไม่ได้กะจะเอาอยู่แล้วด้วยครับ
民は国の根幹をなす。
ขอป้อมได้ไหม สักป้อมหนึ่ง
この盾が守る。
อาใครมา แล้วฝืนโอ้โหไม่ทัน
我が矛たちよ、
พลิกต่อด้วยเอาสุด
行くぞ。
ไม่น่าจะกันได้นะ ไม่กันดีกว่าครับเสี่ยงเกิน ตายมาป้อมแตกอีกครับกลายเป็นเสีย2เลยนะ
忠誠、それは国を守る盾となる。
แต่เพื่อนเราไม่ได้อยู่ใกล้ๆเลยครับถ้าเพื่อนเราอยู่ใกล้ๆยังพอเรียกรวมช่วยกันกันได้อยู่ครับ และนาน่ามา3คนเลยนะเลนบน
An enemy has
ดึงมา
under attack.
โอ้แล้วมาเอาต่อแล้วเขาเอาสุด
You have been
賢い者は戦略を柔軟に変える。
ดีนะเพื่อนเรายังได้ครับ ตอนแรกก็คิดไงว่าแบบเอ้ยไม่น่าจะเข้ากันนะเพราะว่าเขาน่าจะแบบเกรงกลัวเพื่อนเราหน่อยแบบอาจจะอยู่ใกล้ๆหรือเปล่าอะไรเงี้ย
Our turret has been destroyed.
แล้วพี่แกโถมเลยไง
侵略者、全員死んだぞ。
อายาตัง 5,200 ครับ
Initiate retreat. Enemy godlike.
我が国の戦士たちよ。
สวยครับปิดฮายาไปนะ ต้องปิดที่แกบ้างครับไม่งั้นเดี๋ยวเกิดจัด
これが侵略者のたどる道だ。
Launch attack.
แค่นี้ตังก็นำโด่งนะฮายา เดี๋ยวนะทำไมออร่าเขาออกโลมา
Request backup. Request backup.
เอาแล้วฮะเกมนี้
Is under attack. Initiate retreat.
ไอเราก็ไม่ได้สังเกตนะเพิ่งมาดูครับ เดี๋ยวยังได้เต่า
Slain the turtle.
เดี๋ยวเราค่อยๆเล่นครับ
Ally has been slain. You have slain an enemy.
ต่อได้ไหมเพื่อน
国のためであれば
มาครับหน้าก่อน
些細なことだ。
เดี๋ยว passive นะ มี ulti ครับ
Spree. Launch attack. An enemy has been slain.
เอาล้อมี ulti นะ
勝利は近いぞ。
Mega kill!
ฮายายังเอามอสโคบเราไปได้อีก แต่ถือว่าโอเคนะ fight ค่อนข้างดีครับเมื่อกี้ เอาไว้ว่าตานี้คือกลายเป็น roam 2คนนะ เพราะไทเกียวเราก็ออก roam ครับ roam คู่เลยทีเดียว
Push first. Request backup.
困難が立ちはだかるほどこの槍は鋭くなる。
อ้าวสวยครับ แต่ว่าแช่อย่างนี้ก็สบายนะคุกแบบชิวๆ ไทเกียวเราดันบ้านซะแล้วล่าสุด
この命が続く限り 我が国を守り続ける。
Our turret is under attack. Initiate retreat.
ตังเรา 6,000 นะ ฮายาตังก็ยังคงนำอยู่นะครับเพราะว่าเมื่อกี้ก็ได้มอสโคไปอีกตัวนะ
An ally has been
แล้วจังหวะนี้หาจังหวะเข้าไม่ได้จริงๆฮะ
侵略者たちを後悔させてやる。
ถ้าเข้าไปก็ไม่รู้จะแลกใครได้หรือเปล่านะ
double kill. Your team destroyed a turret.
แต่จังหวะนี้ดึงโดนก็เรียบร้อยฮะ
Unstoppable!
愚かなことを。
ไม่กลับ
我が王国の太陽が
แล้วมาไงตอนแรกนึกว่าจะไม่มาซะแล้วฮะฮายา
永遠に輝き続けんこと。
โอเคครับได้มานะแต่แลกกับเพื่อนเราไปครับนาน่าเข้าสวยนะเมื่อกี้ ถอยครับเราเป็น full damage นะบอกเลยว่าบางจัด
Our turret has been destroyed. Initiate retreat.
共に突撃せよ。
Killing spree.
ไปครับกันกลาง
An ally has been slain.
แล้วไทเกียวเราถ่ายไปไหนเนี่ย
と共に生きる。
แต่เพื่อนเราปาโดนอีกแล้ว เก๋สักตัว
素晴らしい品だ。
สวยครับ
An enemy has been slain.
ถ้าปาติดกำแพงโดนนี่คือรอดยากมากนะ เพราะว่ามันตันค่อนข้างนานครับ เดี๋ยวฟรีครับ ไม่น่ารอดนะอาร์ลอส
侵略者
ยังจะอันติปาด
Been slain.
全員死んだ。
เขาเรียกว่าค่าเสียเวลา
Request backup. Request backup. Ally has been slain. Your team destroyed a turret.
民は国の根幹をなす。
โอเคครับนาน่าเสีย passive นะอุ้ยอยากใคร flick เลย กะเอาสุด
国のためであれば我の死など些細なこと。
ไปฮะเคลียร์ลิงโททำให้ศัตรูเขาเดินยากหน่อยนะ ดูได้เปล่า สวย
盾が守る。
An enemy has been slain.
เอาลอสมาปิด โอ้โหแล้วเจอฮายาอีก ไม่น่ารอด
Shut down.
我は再び立ち上がる。
เมื่อกี้เลือดเราลดไวมากนะครับเนื่องจากเราเป็น full damage นะก็อย่างที่รู้นะคือมันแรงก็จริงนะแต่มันก็บางนะ
Has been slain. An ally has slain Lord.
ก็อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าทีมเราไม่ได้เล่นแบบแทงเยอะมากอะไรเงี้ยก็แนะนำให้ติดไอเทมถึกไว้สักชิ้น2ชิ้นนะ
困難が立ちはだかるほど、
อย่างน้อยก็เอามายืนนะได้แทงหอกแล้วก็ได้ ulti นะ
この槍は鋭くなる。
You have slain an enemy.
勝利は近いぞ。
เราได้เจาะก่อใหญ่แล้วนะ
Your team destroyed a turret.
อาไคฟิกอีกแล้วฮะ
Ally has been slain. Your team destroyed a turret. Unstoppable!
ตัวบอกมอสโขบแรงแล้วนะ ดึงมาโอ้โหไม่โดนไง เราก็หวังจังหวะทีเผลอครับ
行くぞ。
เลือดโลนะอันนี้ผมไม่เข้านะเพราะว่าไม่ไหวแล้วนะครับ เดี๋ยวรอเล่นเอานะ
さあ来い。
Monster kill!
ไปครับเดี๋ยวเราถอยนะ
忠誠、それは国を守る盾となる。
รอหลอดอีกรอบหนึ่งนะครับ เราค่อยเล่นต่อ
決して
แล้วจังหวะนี้ป้อมได้ไหมโอเคครับ ได้
Your team destroyed a turret.
มอสโคเราเกือบตุยนะโลจัดครับ
Initiate retreat.
王には正義の心と愛する心が必要だ。
อาญาลงล่างโอ้โหอาร์ลอสลงล่างครับ ออโรล่ารอดไหมนั่นน่ะ โดนแล้วฮะ
An ally has been slain.
เราดักเลยนะ
Shut down. You have
เราบอกกลับมาพอดีเป๊ะฮายา
さあ
Initiate retreat.
แต่แลกกับเพื่อนไปครับไม่ค่อยคุ้มเลยนะเสียออร่ากับเสียมอสโคไปครับ
共に突撃せよ。
บาลาเคลียร์กลางไหมเพื่อน เคลียร์ไม่น่าทันนะอันนี้ปล่อยเลยก็ได้นะ
困難が立ちはだかる。この槍は鋭くなる。
Attack! Our turret has been
อ๋อโอ้โหจะตาย ต่ออีก4วิครับ
Launch attack!
โอเคครับหลอดยังไม่ถึง 50% นะ
我を止められぬ。
โดนตันอีกโอ้โหครบฮะอาร์ลอส
Initiate killing spree.
โอเคครับได้หลอดนึกว่าไม่ได้แล้วเมื่อกี้ เกือบไปฮะแต่ตายฮายาไงเรา โดนฮายากับดาบฉาสวรรค์นะครับเรียบร้อยครับ 9999 แตก
Launch attack!
จบได้ครับผมเพราะว่าศัตรูเขาตาย4นะไม่มีใครกันบ้านครับ นาน่าตัวเดียวไม่ไหวแน่นอน GG ครับผม แต่ถ้าศัตรูได้หลอดนะครับอาจจะต้องเคลียร์หลอดอีกสักแป๊บหนึ่งนะแต่ก็น่าจะไม่มีปัญหานะเพราะว่าเรามีมอสโคบด้วยนะครับแต่ตอนนี้เรา roam 2ไงแต่มันก็พอได้นะเพราะว่าออร่าเนี่ยมันมี CC นะครับต่อให้ damage ไม่แรงนะครับเงินช้าอย่างเงี้ยแต่มันก็ยังมี CC นะคอยช่วยได้อยู่นะโอ้และออร่าออกดาบฉาสวรรค์ด้วยนะก็ Minsitthar damage นะครับบอกเลยถ้าออก full damage คือแรงจัดเลยนะตอนนี้ค่า11นะครับตาย3แล้วก็ assist 13นะทำ damage ไป 63,000นะครับตีป้อมไป 3,300 แล้วก็แทงไป 58,000นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม และเจอกัน
No way.